กุญแจสู่หัวใจของพระเจ้า บทใหม่ในเส้นทางแห่งการรู้แจ้ง กุญแจสู่หัวใจของพระเจ้าคืออะไร อะไรคือสิ่งที่เปิดช่องทางระหว่างสวรรค์และโลก คำตอบนั้นไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่หลายคนอาจจะคิด แต่มันอยู่ในสิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้ทุกวัน เป็นสิ่งที่สามารถเห็นได้ แต่บางครั้งเรากลับมองข้ามไป นั่นคือความศรัทธา ความรักอันบริสุทธิ์ที่คุณมีต่อพระเจ้า ต่อพระคริสต์ และต่อเหล่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ เมื่อเราพูดถึงความศรัทธาและความรัก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงความรู้สึกที่เราแสดงออกในบางขณะหรือบางสถานการณ์ แต่เป็นพลังอันลึกซึ้งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและโลกภายในของเราได้ ด้วยความศรัทธา คือการเชื่อมั่นในสิ่งที่เราไม่เห็น การยอมรับในพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราและความตั้งใจที่จะมอบชีวิตให้กับพระเจ้า การเปิดช่องทางระหว่างสวรรค์และโลก คือการมีสำนึกในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ระหว่างตัวคุณกับพระเจ้า แต่ยังรวมถึงการมีความรักและความกรุณาต่อตัวเองและผู้อื่น ความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากตัวเอง ถ้าคุณไม่รักตัวเองและเคารพตัวเอง คุณจะสามารถรักและให้ความเคารพต่อผู้อื่นได้อย่างไร พระเยซูตรัสว่า ถ้าคุณไม่รักเพื่อนบ้านที่คุณเห็น คุณจะรักพระเจ้าผู้เป็นพ่อที่คุณไม่เห็นได้อย่างไร คำถามนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการรักและเคารพผู้อื่นในชีวิตของเรา การรักผู้อื่นไม่ได้หมายความเพียงแค่การแสดงความเมตตาหรือการให้ความช่วยเหลือ แต่หมายถึงการยอมรับในความเป็นมนุษย์ของเขา และเห็นคุณค่าที่แท้จริงในทุกชีวิต ในขณะที่เราพยายามเชื่อมต่อกับพระเจ้า เราก็แสวงหาการเชื่อมต่อกับตัวเองด้วย เพราะความรักที่เรามีต่อตัวเอง จะเป็นฐานของความรักที่เรามีต่อผู้อื่นและต่อพระเจ้า การเชื่อมต่อกับตัวเอง นี่คือการรู้จักและยอมรับตัวตนของเรา ทั้งในด้านที่ดีและด้านที่ต้องพัฒนา ในการเดินทางสู่หัวใจของพระเจ้า เราไม่สามารถเดินไปเพียงลำพัง เราต้องยอมรับการนำทาง จากเหล่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ เหล่าทูตสวรรค์ และอัครเทวดาที่ถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือเรา พวกเขามีบทบาทสำคัญในการนำพาเราไปสู่การรู้แจ้ง เพื่อให้เราได้สัมผัส กับพลังของแสงสว่างที่มาจากพระเจ้า เหล่าอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่บรรลุความสมบูรณ์แบบ ในคุณธรรมของพระเจ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนของคุณธรรมเหล่านั้นในโลกมนุษย์ พวกเขามาเพื่อสอนเรา เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเพื่อแสดงให้เราเห็นวิธีการนำพาคุณสมบัติของสวรรค์ ความรักของพระเจ้า ภูมิปัญญา พระประสงค์ของพระเจ้า และความบริสุทธิ์ของพระองค์ เข้ามาสู่ชีวิตของเรา ความหมายของการเชื่อมต่อกับพลังแห่งสวรรค์ ในที่สุด การเชื่อมต่อกับพระเจ้าคือการเปิดใจ และเปิดช่องทางให้พลังแห่งสวรรค์ ไหลเข้ามาในชีวิตของเรา พลังแห่งแสงสว่างนี้ ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงความคิดและจิตใจของเรา แต่ยังช่วยให้เรา มีความชัดเจน และความเข้มแข็งในทุกการกระทำ เมื่อเราแสวงหาความเชื่อมโยงกับพระเจ้า เราแสวงหาพลังทั้งหมด ของแสงสว่างนี้ เราแสวงหาการเป็นหนึ่งเดียวกับคุณธรรมของพระเจ้า นี่ไม่เพียงแค่เพื่อตัวเราเอง แต่เพื่อให้แสงสว่างนี้ ได้ส่องไปถึงผู้อื่นด้วย แสงสว่างนี้ก็คือ พลังของความรัก ของความเมตตา และความศรัทธา ที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันคือพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลก และนำพาความสงบสุข มาสู่ทุกจิตใจ เมื่อคุณเปิดรับแสงสว่างนี้ คุณจะพบว่า ชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ความสงบสุข จะเข้ามาแทนที่ความวุ่นวาย และความรัก จะเข้ามาแทนที่ความเกลียดชัง การเชื่อมต่อกับพระเจ้า ไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่มีความท้าทาย หรือความยากลำบากในชีวิต แต่หมายความว่า เราจะมีพลังและปัญญา ที่จะก้าวผ่านมันไปได้ ด้วยความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะนำทางเราเสมอ และนี่เป็นกุญแจสู่หัวใจของพระเจ้า ก็คือ การรักตนเอง และรักผู้อื่น การเชื่อมั่นในพระเจ้า และการเชื่อมต่อกับพลังแห่งแสงสว่าง ของพระองค์